สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากความเคลื่อนไหวของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนที่ออกมาบอกว่าพวกเขานั้นกำลังลดจำนวนทหารแล้วก็หน่วยป้องกันภัยทางอากาศที่ประจำการในตะวันออกกลางลงจำนวนหนึ่งนั้นล่าสุดเรื่องนี้ ทางด้าน Wall Street Journal ก็รายงานยืนยันเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าเวลานี้มีการย้ายหน่วยขีปนาวุธแพทริออตจำนวนแปดหน่วยออกจากภูมิภาคในส่วนของตะวันออกกลาง ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่รัฐบาลของ ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้น พยายามที่จะหาวิธีการผ่อนคลายความตึงเครียดกับอิหร่าน หลังจากที่ความสัมพันธ์สหรัฐและอิหร่านนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าเผชิญหน้าด้วยความดุเดือดดุดันมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สหรัฐเองนั้นก็ไปเพิ่มกองทัพเนี่ยนะครับหรือว่ากองกำลัง มากขึ้นในหลายประเทศทั้งภูมิภาคของตะวันออกกลาง หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal บอกว่าหน่วยต่อต้านขีปนาวุธแพทริออตถูกถอนกำลังออกจากอิรัก คูเวต จอร์แดน และก็ซาอุดิอาระเบีย นอกจากนี้ได้มีการย้ายระบบต่อต้านขีปนาวุธที่เรียกกันว่าทาร์จากซาอุดิอาระเบียด้วยเช่นเดียวกัน หน่วยขีปนาวุธและก็หน่วยจำเป็นต้องใช้ทหารและก็พลเรือนหลายหลายร้อยคนเพื่อปฏิบัติการในการสนับสนุนนะครับ ในขณะที่โฆษกของเพนตากอนก็คือเจสสิก้า แมกนุนตี้ก็บอกว่าหน่วยงานบางส่วนกำลังถูกส่งไปประจำการในประเทศอื่นๆและบางส่วนได้ส่งกลับไปยังสหรัฐเพื่อทำการบำรุงรักษาและก็บอกด้วยว่าจะย้ายหน่วยที่ปรับใช้ใหม่ไปที่ใดนะครับ การตัดสินใจในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับประเทศของ อที่สหรัฐนั้นจะนำเอาระบบไปติดตั้งและด้วยวิสัยทัศน์ชัดเจนในการรักษาความสามารถในการปฏิบัติตามพันธกรณีด้านความมั่นคงของเรานั้นก็บอกว่า ต้องการที่จะรักษาท่าทีที่แข็งแกร่งในภูมิภาคที่มีความเหมาะสมกับภัยคุกคามและ สหรัฐนั้นก็สบายใจนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้บอกว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อทางลบกับผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคเหล่านี้ด้วย นอกจากนี้เนี่ยครับทางด้านสหรัฐยังยืนยันว่าพวกเขานั้นจะรักษา เรื่องของ ความยืดหยุ่นที่จะเกิดขึ้นได้ในการส่งกองกำลังกลับเข้าสู่ตะวันออกกลางได้อย่างรวดเร็วหากเกิดเงื่อนไขที่เรียกว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องส่งกองกำลังกลับไปในที่แห่งนั้น เวลานี้กองทัพสหรัฐกำลังปรับสถานะทั่วโลกอย่างรวดเร็วและก็ถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานเช่นเดียวกันกับในหลายพื้นที่เนื่องจากว่าพวกเขามองว่าภัยคุกคามที่สำคัญนั้นเวลานี้เกิดจากจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะครับยังได้ลดจำนวนทหารในอิรักตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมาเหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อย นายซึ่งช่วยสนับสนุนกองกำลังในอิรักเพื่อต่อสู้กับกลุ่ม ไอ เอส เท่านั้น ในขณะที่อิหร่านนั้นยังถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามสำคัญทั่วทั้งตะวัน ทั่วทั้งตะวันออกกลางแต่ว่ารัฐบาลของโจไบเดนนั้นกำลังเจรจาเพื่อฟื้นฟูข้อตกลงกับอิหร่านในการหยุดโครงการพัฒนานิวเคลียร์ซึ่งอาจมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านซึ่งหากเป็นจริงความตึงเครียดในภูมิภาคแห่งนี้ก็น่าจะลดลง อย่างไรก็ตามเนี่ยครับการถอนกองกำลังออกจากตะวันออกกลางครั้งนี้ถูกมองว่าเพื่อเป็นการปรับยุทธศาสตร์ เพื่อที่จะกลับมาพังอาจเนี่ยนะครับ อีกครั้งหนึ่งในขณะที่พวกเขานั้นต้องการที่จะไปต้านทานจีนแล้วก็รัสเซียที่เรียกว่าถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามกับสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศพันธมิตรในภูมิภาคในหลายๆภูมิภาคด้วยกัน ในขณะที่